สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว MG Gim 2.0 ครั้งนี้นี่ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมจะมารีวิวกันพลาหลังจากที่วันก่อนทุกคนน่าจะเห็นโพสต์ไปแล้วนะว่าผมไม่ได้ต่อกันพลามานานหลายปีเลยนะครับแล้วก็คิดถึงขึ้นมาก็เลยรวมตัวซื้อมาเยอะเลยนะครับซึ่งไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับเอามาทำคลิปด้วยเลยแล้วกันนะครับมาเริ่มกันที่จิมกล่องนี้นะฮะซึ่งจิมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นจิมเวอร์ชัน 2.0 นะครับออกมานานมากแล้ว แล้วก่อนจะเริ่มการรีวิวนะครับก็มีประกาศสำคัญที่อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับสำคัญสำหรับทุกคนเลยผมหมายถึงคุณนะคุณที่ดูคลิปนี้อยู่คุณนั่นแหละรู้สึกปวดตากันบ้างไหมครับนั่นก็เป็นเพราะว่าแสงสีฟ้าที่คุณดูจากจอเนี่ยมันกำลังทำร้ายดวงตาคุณอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องป้องกันกันบ้างนะครับวันนี้ผมก็มีอุปกรณ์มานำเสนอนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของ sponsor คลิปนี้นั่นเองนะฮะกับ Optimus และนี่ก็คือนวัตกรรมใหม่แห่งการป้องกันแสงสีฟ้านะครับเพียงคุณเอา Optimus นี้นะครับไปวางไว้หน้าจอนะครับมันก็จะบังจอแล้วคุณก็จะมองเห็นแสงสีฟ้าได้น้อยลงนะฮะคราวนี้คุณก็จะไม่ปวดตาแล้ว สำหรับ art หน้ากล่องเนี่ยสวยมากเลยนะครับผมชอบมากก็จะเป็นรูปจิมที่กำลังถือโล่กับ beam saber อยู่และที่พื้นก็มีพวกซากของสก๊อกด้านหลังก็จะมีพวกแซกแล้วก็ยานของพวกซีออนนะครับเป็น feel มันอยู่กลางสงครามส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีให้ดูคร่าวๆว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าหลังเป็นยังไงมี option part อะไรมาให้บ้างส่วนด้านข้างกล่องข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีบอกจุดขยับแล้วก็กิมมิคคร่าวๆนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างสำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปแกะดูแผงข้างในคร่าวๆกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเมื่อแกะมาจากกล่องเราก็จะมีแผงอยู่ทั้งหมดประมาณนี้นะครับมาเริ่มดูกันที่แผงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนสีแดงที่ก็จะเป็นหนึ่งในสีหลักของจิมแล้วนี่ก็จะเป็น part สีขาวนะครับที่น่าจะเป็นพวกเกราะด้านนอกส่วนพวกนี้ก็เป็น part สีเทาที่จะเป็นพวก frame ด้านในนะครับและแผงนี้ก็จะเป็นพวก part สีขาวที่จะเป็นเกราะด้านนอกนะฮะแล้วนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับมีแค่2จุดนะฮะแล้วก็จะเป็นพวก decal สำหรับแผงคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมนี่ดูแปลกมากเลยนะครับไม่รู้ทำไมถึงดูไม่ค่อยใกล้เคียงกับข้างกล่องเลยนะฮะ อันนี้ก็เทียบกับรูปในคู่มือนะฮะจะเห็นว่าสีส่วนใหญ่เนี่ยก็ต่างกันแล้วนะฮะ ตรงหัวสีขาวกับหน้าอกสีแดงเนี่ยนะครับโอเคนะตรงกันในคู่มือ แต่ที่เหลือเนี่ยมันเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ ไม่รู้เขาลงสีผิดมาหรือยังไงนะฮะ คือผมก็ประกอบตามคู่มือของเขานะครับ แต่ทำไมถึงออกมาหน้าตาดูไม่เหมือนรูปในคู่มือเลยก็ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ของมีตำหนิหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมมาจุดขยับกันนะ มาเริ่มดูที่ส่วนหัวนะครับ โดยรวมก็ทำมาโอเคนะครับ แต่ก็แปลกใจเหมือนกันที่จิมมีเขาขึ้นมาสองข้างแบบนี้นะครับ แล้วจุดขยับก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงแขนก็จะยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ 360 แบบนี้ ส่วนข้อมือก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ ยกขึ้นยกลงได้ค่อนข้างจะอิสระนะครับ แล้วช่วงลำตัวก็เป็น ball joint หมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 เอียงซ้ายเอียงขวาได้ แล้วก้มได้ถึงขนาดนี้ เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงต้นขาก็ยกไปข้างหน้าข้างหลังได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้ หัวเข่าก็จะเป็น single joint นะครับ งอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงข้อเท้าก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ ส่วนที่ใต้เท้าก็จะมี detail แบบนี้นะครับ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ตัวจิมเนี่ยก็จะสูงกว่าค่อนข้างพอสมควรนะ กันดั้มก็จะสูงเลยเอวของจิมมานิดเดียวเอง สมกับที่เป็นกันพลาในเกรด MG นะสำหรับ option part นะครับก็จะมีปืน beam spray gun beam saber และ effect part beam saber ก็สามารถเอามาเสียบลงไปได้แบบนี้ ปืนบาซูก้า ซึ่งบาซูก้านี่ก็หน้าตาแปลกๆนะครับไม่เห็นเหมือนในคู่มือเลย ลองให้ถือโล่กับปืน beam spray gun ดูก็จะได้แบบนี้นะครับ mobile suit ของสหพันธ์นี่เข้ากับโล่แบบนี้จริงๆนะฮะถึงแม้ว่าโดยรวมเนี่ยจะดูไม่ค่อยเหมือนหน้ากล่องแต่ว่าจุดขยับก็ค่อนข้างดีนะครับพอให้ถืออาวุธแล้วจับโพสท่าดูก็ออกมาดูเท่มากเลยนะครับ ลองให้ถือ beam saber แล้วก็โพสท่าคุกเข่าฟันแบบกันดั้มดูก็จะได้แบบนี้นะฮะถึงแม้จะเป็นจิมไม่ใช่กันดั้มนะแต่ก็โพสท่านี้ออกมาได้ดูเท่มากเลยนะฮะจุดขยับนี่ทำออกมาได้ดีมากเลยลองให้ถือปืนบาซูก้าดูก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ part ปืนบาซูก้านี่เขาก็ทำมาค่อนข้างแปลกนะฮะเพราะถ้าตามในคู่มือเนี่ยจะเห็นมันเป็นกระบอกยาวๆแล้วก็ไปพาดบนไหล่ได้แบบนี้นะฮะแต่อันนี้เนี่ยนอกจากพาดบนไหล่ไม่ได้แล้ววิธีถือก็แปลกๆด้วยนะครับดูไม่ค่อยสมกับเป็นบาซูก้าเลยเป็นยังไงกันบ้างครับกับ MG Gym 2.0 ตัวนี้โดยส่วนตัวแล้วนะผมรู้สึกว่ามันแปลกๆเกือบทุกจุดเลยนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต่อออกมาแล้วมันไม่เห็นเหมือนข้างกล่องหรือว่าในคู่มือแต่ว่าจุดขยับก็โอเคนะครับก็ถือว่าพอเล่นได้อยู่นะฮะส่วนคะแนนนะครับสำหรับตัวนี้ผมรู้สึกว่า ไม่ควรให้คะแนนมันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันดูเหมือนผมจะได้ของมีตำหนินะครับ คือมันไม่เหมือนในคู่มือได้ขนาดนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้คงต้องไปลองขอเคลมดูนะฮะสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ MG Gym 2.0 ตัวนี้ ใครซื้อไปประกอบแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตรงปกเหมือนผมบ้าง หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมป้องกันสายตาของคุณด้วย Optimus สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ Happy April Fool Day ครับ สวัสดีครับ